สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางกลับของเรา เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ก่อนอื่นต้องไปเพิ่มพลังก่อน จะไปร้านที่เก่าแก่ของศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของทริปเราแล้ว
มีผ้าใบเหมือนกัน
วันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ มันจะไปหม่ำมื้อเช้ากัน
ไปกิน
ที่ร้านอะไรคะเพื่อนๆ
ร้านเจียวกี่
เจียวหรือเจียวเจียวเจียว
รีเจียว
เจียวกี
รีวิวมัน
เดี๋ยว้ไปดูนะคะว่าหน้าตาอาหารจะมีอะไรบ้าง ไปชมได้เลยค่ะ
นี่น่ากินไหมน่ากินไหม
เฮ้ยนี่
ไข่กระทะค่ะ
ไข่กระทะ
น่ากินไหมเอ่ยหรือขนมปังยัดไส้ทอด
กินกันหมดอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ทราบว่าอาหารรสชาตินี้เป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่หมดเลยอร่อยค่ะ
ไม่ออกเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
ตุ้ยนุ้ยดูดิตุ้ยนุ้ย
คือถ้าใครมาศรีสะเกษนะคะแวะมาร้านนี้เลยค่ะ ใช่ใช่
ใครจะมาที่ศรีสะเกษก็แนะนำแล้วกันนะครับ ร้านเจียวกี
จรวด
ที่นี่คือเมืองศรีสะเกษ
ตอนนี้ เราก็มาถึง วัดบ้านจานนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ฉลอง ศรีสะเกษครบรอบ238 ปีนะคะ เรามาพอดีค่ะมาตรงกับงาน
นี้นะฮะเราก็อยู่ที่วัดบ้านจานนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ วัดต่อไปนะฮะเป็นวัดไพรพัฒนาของหลวงปู่สวงนะฮะหาโชคกันต่อ โอเคนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
วัดไผ่พัฒนานะคะ
วัดไทย วัดไทยพัฒนา
วัดไผ่พัฒนา
ใช่
ค่ะ
ที่นี่มี
หลวงปู่
หลวงปู่สวง เราก็จะมาไหว้ ท่านกัน
ไหว้นมัสการท่านนะคะ
เดี๋ยวไปชมดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไปดูข้างในกันเลยจ้า
ตะกี้ลอด โลงแล้ว
หวังว่าจะโชคดีนะคะ
อืม
วันนี้ ลุงกับป้าก็นี่รู้สึกอิ่มบุญนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็
อันนี้สองวัดเอาบุญมาฝาก
ใช่ครับ
พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลย
ครับสาธุกันนะครับ